เมืองรอดสู่สภาวะจะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลาย วงเล็บรอบแรก สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่นของพวกท่านก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ว่าจะบอกผลถึงการที่เมืองต่อสู้โควิด สิบเก้า รอบหรือละลอกที่สอง เมืองเรามีแนวโน้มว่าจะรอดแล้วจะนำเราไปสู่สภาวะจะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลาย โดยเค้าโครงของ YouTube ของพวกเราตอนนี้นำมาจากบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ตีพิมพ์ในไทยโพสต์วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันที่จริงป้าฟองเขียนค้างไว้ เออลงเสียงค้างไว้ จบแล้วก็ไม่ได้ต่อเพราะว่าไปแวะข้างทางไปพูดเรื่องดวงอเมริกา กับท่านที่ลัคนาสถิตราศีมิถุนก่อน วันนี้ก็เลยจะมาต่อกันละเรื่องการต่อสู้โควิด สิบเก้า ระลอกที่สองจะนำเราไปสู่จุดไหน ขอเริ่มต้นด้วยนะคะ ตามที่ป้าฟองได้ทิ้งค้าง YouTube ของพวกเรา ชื่อตอนลีลาออกจากเคราะห์โควิด สิบเก้า แล้วไม่ได้เขียนต่อว่าจะนำเมืองเราไปสู่อะไร เพราะว่าถูกคั่นด้วยสถานการณ์ร้อนของโลกที่เกิดกับอเมริกา และท่านที่ลัคนาสถิตราศีมิถุนนั้น มาถึงตอนนี้จะได้อธิบายว่าการต่อสู้เพื่อออกจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จากท่าขี้เหล็ก เอฟเฟกต์ ตลาดกลางกุ้ง เอฟเฟกต์ บ่อนการพนัน เอฟเฟกต์ จะนำเมืองไปสู่อะไร ก่อนอื่นขอย้อนกลับไปที่ YouTube ตอนที่ว่าด้วย เอ่อ ว่าด้วยตอนลีลาออกจากพระเคราะห์โควิด สิบเก้า นะคะ ขอย้อนกลับไปพูดสั้นๆ ว่าลีลาจะค่อยๆเริ่มออกจากทุกข์เพราะโควิด สิบเก้า ของเมืองรอบนี้เป็นยังไงนะคะ สรุปสั้นๆ ข้อหนึ่ง ดูที่จุดกอนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะได้เห็นการขึ้นขึ้นลงลงของตัวเลขผู้ติดเชื้ออย่างที่กำลังเป็นอยู่ แต่จะเป็นไปในแบบพัฒนาการที่ดี ขอวงเล็บทางโหรไว้ด้วย เพราะว่าพระราหูจรเลขแปดฝรั่ง เลขอาราบิกนั่นแหละ และพระอังคารจรเลขสามฝรั่งหรือเลขอาราบิก ยุติการบีบเมืองในทางราศี แต่ยังช่วยการบีบลัคนาเมืองในทางองศาดาวอยู่ ข้อสองไปดูที่จุดขอ เริ่มประมาณ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ คาดว่าเมื่อต่อสู้แล้วสิ่งดีข่าวดีเริ่มจะไหลมา ตัวเลขติดเชื้อรอบใหม่ใกล้สงบ เพราะว่าพระอังคารกาลกินีจรเลขสามฝรั่งเดินอยู่ในราศีเมษประมาณ ยี่สิบห้า องศาไปแล้ว เลยล้ำลัคนาเมืองที่อยู่ที่ราศีเมษประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา ยุติการร่วมกับราหูบีบเมืองในทางองศาดาว พระราหูเนี่ยเดินตามเข็มนาฬิกา พระอังคารเดิมเดินทวนเข็มนาฬิกานะคะ ตามหลักมันเป็นอย่างนั้น ถ้าอังคารไม่เดินผิดปกติ ข้อสามไปดูที่จุดคอ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ที่ป้าฟองเรียกร้องหนักหนา ขอให้คนไทยช่วยกันพาเมืองฟันฝ่าจาก สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาไปถึงให้ได้ เพราะว่าพระอังคารกาลกินีจรจะย้ายจากราศีเมษเข้าไปเดินในราศีพฤษภวันนั้นพอดี ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นแหละ ยุติการช่วยพระราหูบีบเมืองอย่างสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบเลย แล้วก็ย้ายไปอยู่ในจุดที่ทั้งพระราหูกับพระอังคารเนี่ยอ่อนแอ คือพระราหูศรีจรก็เป็นนิจในราศีพฤษภ พระอังคาร กาลกินีจรก็เป็นประแปลว่าอ่อนแอ ใน ราศีพฤษภ เห็นไหม ก็ ทำนายเพิ่มเติมจากที่ที่ทำนายไว้นานแล้วว่าโรคร้ายเริ่มหมดฤทธิ์ หมดพิษอ่อนแอ คนไทยเริ่มทยอยได้วัคซีนที่สั่งจากประเทศเร็วขึ้นกว่าเดิม จากที่คาดไว้ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นไหม ก่อนหน้านี้ใครๆอ่ะก็บอกว่านู่นเนี่ยเราจะได้วัคซีนมีนา และ เอ่อนู่นน่ะ มีนาคมเนี่ยค่อยจะได้ ปรากฏว่าป้าฟองก็เป็นโรคโรคจิตย้ำนั่นแหละ บอกเลย ได้วัคซีนเริ่มกันที่กุมภา แล้วก็ฉีดเข็มแรกกันที่กุมภานั่นแหละ โอ้โห ป้าฟองก็เป็นโรคจิตย้ำค่ะ ในที่สุดก็มีวัคซีนล็อตพิเศษที่รัฐบาลเจรจาซื้อมาก็จะได้มาก่อนเห็นไหม มาก่อน มาเป็นหัวเชื้อ เพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยได้ฉีดก่อนนะ เป็นไปตามคำทำนายไหมล่ะ เออ บางทีเรื่องดีป้าฟองก็ทำนายแม่นเหมือนกันล่ะ และต่อจากนั้นสิ่งที่พระราชาคือในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คือบริษัทสยามไบโอไซน์คงจะเริ่มผลิตวัคซีนออกมาใช้เองหรือว่าส่งไปได้แล้ว เพราะว่าการผลิตและตอนนี้เริ่มผลิตแล้วที่กำลังลงบทความอยู่เนี่ยนะเริ่มผลิตแล้ว แต่ว่าการผลิตแต่ละล็อตจะใช้เวลาสี่เดือน ก็หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาเราจะได้เห็นอะไรดีๆ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าให้เราไว้ทรงให้เราไว้ เพราะว่าอังคารที่ราศีพฤษภคือราชาโชคโชคจากพระราชาโชคใหญ่นั่นเอง ข้อสี่ ข้อนี้สำคัญมากแต่ป้าฟองลืมใส่หลักที่ตีพิมพ์ในไทยโพสต์นะคะ มาลงใน YouTube และในเพจแล้วก็ Facebook ของป้าฟองเอง หวังว่านับเปลคงจะไม่เคือง คือโชคดีมาก ที่เมืองไทยลัคนาสถิตราศีเมษขณะนี้ ที่เราสู้กับโควิด สิบเก้า ระตั้งแต่ระลอกแรกมาเลย เพราะว่าขณะที่กำลังระบาดระลอกแรกพฤหัสบดีจร เลขห้าอาราบิกนั่นแหละเดินอยู่ในภพที่สิบ เพราะว่าเราประเทศเราลัคนาราศีเมษนะคะ มีโฉลกว่าไข้หายเอง คนยำเกรงจะรุ่งเรือง รอบแรกเกณฑ์นี้จึงส่งสัญญาณให้ป้าฟองทำนายว่ายังไงเราก็รับมือโควิด สิบเก้า ได้ แต่ว่าประเทศอื่นๆลัคนาไม่ได้อยู่เมษเหมือนไทยนะคะ อย่างเช่นอเมริกาเขาอยู่มิถุน ช่วงที่รับมือโควิด สิบเก้า ระลอกแรกแล้วตอนนี้เนี่ยพฤหัสบดีก็อยู่ในภพที่แปด พระเสาร์ก็อยู่ในภพที่แปด พฤหัสบดีอยู่ในภพที่แปด ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปลาพระท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ความผิด แล้วก็พระเสาร์อยู่ในภพที่เก้าด้วย เอ้ยอยู่ในภพที่แปดด้วย เกรงชีวามรณาให้เกรงไฟเห็นไหม ตายกันอุตลุดเลย วันหน้าจะเขียนเกณฑ์นี้เป็นหลักไว้นะคะ ว่าทั้งพฤหัสบดีกับพระเสาร์อยู่ในภพที่แปดเนี่ย ไม่สนุกเลย ดาวใหญ่นะคะ อเมริกาตายกันไม่รู้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ติดเชื้อเท่าไหร่ ขณะนี้ ที่เรากำลังต่อสู้พฤหัสบดีระลอกที่สอง พฤหัสบดีจรยังเดินอยู่ในภพที่สิบภพกรรมะของดวงเมืองอยู่ที่ราศีมังกรป้าปันจึงส่งสัญญาณ ไม่ใช่ตัวดลบันดาลนะคะ ให้ป้าฟองมั่นใจเพิ่มขึ้นว่า แม้จะกดดันแค่ไหน เรามีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนรอบแรก และพฤหัสบดีจรจะอยู่ที่นี่ เพื่อให้ไข้หายเองคนยำเกรงจะรุ่งเรือง ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีนี้ก็มาถึงคำทำนายที่เป็นหัวใจสำคัญของการต่อสู้รอบนี้ ว่าเมื่อเรารอดแล้วจะนำเมืองไปที่ไหน ก็เริ่มด้วยข้อห้า ครั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป พฤหัสบดีจรหัวหน้าดาวดีหรือตัวแทนพระสยามเทวาธิราช รวมทั้งมือไม้ของพระสยามทั้งหลายที่เปิดศึกกับโควิด สิบเก้า รอบนี้คือ ระบบสาธารณสุข รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ แพทย์พยาบาล อสม เจ้าหน้าที่ฝ่ายดีที่ช่วยกันรับมือโรคร้ายนี้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายดีเช่นตำรวจที่ไม่รับเงินบ่อนตำรวจที่ไม่หน้ามืดตามัวเพราะว่ามี เอ่ออะไรก็ไม่รู้บังตาเจ้าหน้าที่ฝ่ายดีคือเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ไปรู้เห็นเป็นใจกับการนำแรงงาน เถื่อนเข้ามาจนนำโรคระบาดเข้ามาเอ่อ เจ้าหน้าที่ฝ่ายดีเช่นเจ้าหน้าที่ที่เอ่อไม่รับสินบาทคาดสินบนพยายามต่อสู้ช่วยคนไทยบล็อกชายแดนแล้วก็เชิญ เชิญ คนไทยเนี่ยกลับมาเลยไปอยู่นู่นน่ะชายแดนของพวกเรายังไงบ้านเราก็รับแล้วก็เข้า local quarantine อย่างนี้เป็นต้นนะคะเอ่อช่วยการรับมือโรคร้ายนี้พฤหัสบดี ก็จะไปเดินในราศีกุม เอ่อฝ่ายมือไม้ของพระสยามก็จะไปเดินอยู่ในราศีกุมบ่งบอกอะไร ที่ราศีกุมนี้เป็นดินแดนขอบขอบเขตโชคลาภและความสำเร็จความรอด การแคล้วคลาดหรือภพที่สิบเอ็ดลาภะของเมืองที่ลัคนาสถิตราศีเมษพวกท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษ ก็คอยจังหวะดีๆวงเล็บถ้าช่วงนั้นพฤหัสบดีไม่เป็นกาลกินีจรนะคะเมื่อพฤหัสบดีเข้าไปจรเข้าไปเดินในทางโหรสรรเสริญนักว่าให้คุณล้ำเลิศอธิบายหลักคือ ห้าจุดหนึ่ง ถ้าเป็นพื้นชะตาดวงเดิมตั้งแต่เกิดหากชะตาใดพฤหัสบดี ดวงเดิมเลขห้าไทยเนี่ยนะตั้งอยู่ในภพที่สิบเอ็ดตำราบอกว่าจะมีโชคในเรื่องสังคมเพื่อนฝูงอุ้มชูช่วยเหลือสำคัญคือพฤหัสบดีดวงเดิมอยู่ในภพที่สิบเอ็ดนี้ทางโหรเรียกว่าได้สิงหเกณฑ์ผลคือคุ้มภัยได้คนที่ได้เกณฑ์นี้คุณพระคุณเจ้าจะคุ้มครองเช่นเกิดอุบัติเหตุรถพังทั้งคันยับเลยค่ะเขาไม่รับซ่อมอ่ะแต่เจ้าชะตาก็แค่หัวคิ้วแตกก็เคยเห็นมาแล้วการคุ้มครองแบบนี้มีหลายเกณฑ์นะคะเช่นเกณฑ์กุมลักษ์ก็มีเอ่อเช่นดวงโลงผีของครูโหรเสกดุสิตก็จะได้รับการคุ้มครองจากวิญญาณธาตุเป็นต้นนะคนเป็นโหรก็ต้องดูหลักหลายๆอย่าง การคุ้มครองไม่ได้คุ้มครองแต่พฤหัสบดีแต่พฤหัสบดีถือว่าเป็นหัวหน้าของสุภเคราะห์หรือดาวดีท่านคิดง่ายๆทางโหรเขาก็มีเหตุมีผล ดาวพฤหัสบดี คอยกวาดอุกาบาตที่จะตกมาชนโลกเนี่ยเข้าไปตูมตูมที่พฤหัสบดีหมดก่อนจะมาถึงโลกเหลือหลุดรอดร้อยน้อยมาน้อยทำให้พวกเราเนี่ยวิวัฒนาการมาถึงวันนี้นั่น ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ห้าจุดสอง แม้จะไม่ได้เกณฑ์นี้ในพื้นดวงชะตาเดิมเช่นดวงเมืองรัตนโกสินทร์ของพวกเราพฤหัสบดีไม่ได้อยู่ในภพที่สิบเอ็ดอยู่ในภพที่เก้าแต่ก็เป็นธนูเกณฑ์วันหน้าค่อยพูดเรื่องธนูเกณฑ์แต่หากระยะใด ท่านที่พฤหัสบดีตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่ได้อยู่ในดวงเดิมแต่ระยะไหนมีพฤหัสบดีจร แทนด้วยเลขห้าฝรั่งหรือเลขอาราบิกเข้ามาเดินในภพที่สิบเอ็ดก็เป็นระยะที่จะได้สิงหเกณฑ์ชั่วคราวคือระยะนั้นมีเรื่องทุกข์ยากอันใดก็จะรอดแคล้วคลาดจะคุ้มภัย ตัวอย่างยกมาจากหนังสือโหราศาสตร์ในวรรณคดีของอาจารย์เทพสาริกบุตรครูโหรผู้ล่วงลับคือพิเภกโหรเอกซึ่งหลังจากพระรามทรงให้ครองกรุงกรุงลงกาและยกทัพทัพกลับไปแล้วก็เจอกับศึกพิเภกก็เจอกับศึกมหาบาลยักษายกทัพมาตีลงกาเพื่อจะฆ่าพิเภกแก้แทนแทนทศกัณฐ์ พิเภกเป็นโหรไม่ได้เป็นนักรบรู้ว่าสู้ไม่ได้ตายแน่งานนี้จึงตรวจดวงชะตาของตัวเองว่าจะถึงฆาตหรือไม่พบว่าระยะนั้นกำลังได้สิงหเกณฑ์พฤหัสบดีเป็นสิบเอ็ดอยู่จึงรู้ว่ารอดแน่ว่าแล้วหนุมานก็เหาะด้านเมฆลงมาช่วยนี่คือตัวอย่าง นี่คือความหวังแรกที่ทางโหรรออยู่ในชะตาเมืองคือรอดและแคล้วคลาดแล้วที่สำคัญก็คือ ห้าจุดสาม พฤหัสบดีจรเข้าไปเดินในภพที่สิบเอ็ดนี้ตำราบอกระยะนั้นเจ้าชะตาจะเป็นไปตามอาการจะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลายป้าฟองจึงมั่นใจว่าการต่อสู้เพื่อเอาชนะโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้ประเทศไทยคนไทยระบบสาธารณสุขของเราจะทำได้รอดและกลับมาโด่งดังทั่วโลกเป็นขวัญใจขององค์การอนามัยโลกอีกครั้งโดยรอบนี้คือรอบระหว่าง ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปคือดวงเมืองของพวกเรายังไงก็ชนะแล้วก็จะได้ประกาศศักดาเรื่องโควิด สิบเก้า กันอีกรอบสวัสดีค่ะ